ขอเสียงปรบมือหน่อย เบาจังเลยขอเสียงปรบมือหน่อย เอาละ แน่นอนโอ้โหพี่สุดยอดสอรัตนไพศาลโอ้โหรวยรวยรวยเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ ดีลเลอร์ของ SPE Group ของเรานะครับแต่ละท่านนะฮะประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเป้าหมายขายได้รวยรวยรวยสวัสดีครับ จ๋า เอาละครับเดี๋ยวเรามีลูกบอลมาให้นะครับดีลเลอร์ท่านนี้ชื่อร้านเลยครับ สมชัยฮาร์ดแวร์ขอเสียงปรบมือกับสมชัยฮาร์ดแวร์หน่อยเอาละครับปีนี้กำไรสักหมื่นล้าน เอาหมื่นล้านหมื่นล้าน พี่ตั้งใจนะครับเอาให้เข้าเป้ากำไรเป็นหมื่นล้านแน่นอนพอปาเข้าปุ๊บน้องยังไม่ร่วงเขาจะร่วงลงเลยเอาละเตรียมตัวนะครับหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านโอ้ยเดี๋ยวเป้าหมายแน่นอนพี่ต้องคิดก่อนเราเหมือนกับว่าเราเปิดร้านเนี่ยนะฮะ ปาไปเลยเอาให้ได้ถ้าเข้าเป้าแสดงว่าปีนี้กำไรเป็นหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านอีกทีอีกทีเอาละครับเอาอีกทีเอาให้ได้เอาให้ได้มาเอาไปอีกเอาให้ได้สมชัยสมชัยฮาร์ดแวร์สู้ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เห็นไหม ปรบมือ ไม่มีอะไรที่ดีลเลอร์ของเราทำไม่ได้ครับพี่เป้าหมายชัด